ไปตามรอยแม่แจ่มโมเดล ยุทธศาสตร์สำคัญที่ขับเคลื่อนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้นโยบายของรัฐบาล โดยมีแกนหลักคือโครงการบ้านมั่นคงชนบทของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ที่เข้ามาสร้างหลักประกันในที่ดินและที่อยู่ ซึ่งจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพความเสียหายจากอุทกภัย น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ยังคงเป็นบาดแผลฝังใจของชาวบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ แต่ท่ามกลางวิกฤตนี้ การฟื้นฟูอย่างเป็นระบบและยั่งยืนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ภายใต้การนำของรัฐบาลและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ล่าสุด นายอัคราคมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่โรงเรียนบ้านปางอุ๋งเพื่อติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ แม่แจ่มโมเดล ซึ่งมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นองค์รวม โดยมีแกนหลักคือโครงการบ้านมั่นคงชนบทของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชนที่จะเข้ามาสร้างหลักประกันในที่ดินและที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยให้กับชาวบ้าน นอกจากการฟื้นฟูระยะยาว การบรรเทาทุกข์เร่งด่วน ความช่วยเหลือ แก่กลุ่มเปราะบางอย่างทันท่วงที ทั้งเงินสงเคราะห์ งบประมาณซ่อมสร้างที่อยู่อาศัย และถุงยังชีพ รวมถึงอาหารเลี้ยงสัตว์และสารชีวภาพ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและเยียวยาคุณภาพชีวิตในทุกมิติ หัวใจของแม่แจ่มโมเดล คือการให้ชุมชนยืนได้ด้วยตนเอง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ทำพิธีปล่อยขบวนช่างชุมชน เพื่อเริ่มดำเนินการซ่อมบ้านที่เสียหายพร้อมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมบ้านที่กำลังซ่อมสองหลัง ซึ่งตอกย้ำถึงนโยบายที่ต้องการให้เกิดการปฏิบัติการที่รวดเร็ว และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
เรามีนโยบายเรื่องของการปลูกบ้าน หลังใหม่ให้พี่น้องประชาชน ในปางอุ๋งที่ได้รับผลกระทบคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาต้องการอพยพออกจากพื้นที่ตรงนั้นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้เตรียมพื้นที่ 15 ไร่ เพื่อที่จะมาสร้างบ้านใหม่ให้ แล้วส่วนของพอช.ก็จะบูรณาการร่วมกับทาง มหาดไทยในการสร้างบ้านใหม่ให้พี่น้องปางอุ๋งที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราจะมาเยียวยานะครับสำหรับครอบครัวที่เกิดการสูญหาย นอกจากเราจะเอากำลังใจมาให้เราเอางบประมาณมาให้ มาอีกรอบหนึ่งก็จะเอาอาชีพมาให้
สำหรับความรู้สึกที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะพวกเราก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยแต่ว่า อย่างน้อยก็ได้ปลอบขวัญและกำลังใจพวกเราหน่อยก็ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็รัฐบาลก็เข้ามาช่วยแล้วก็หน่วยงานก็เข้ามาช่วยเยอะค่ะพวกเราก็ดีใจมาก
หนูก็ดีใจค่ะเพราะว่าหนูเป็นผู้ประสบภัยโดยตรงเลยแล้วก็ มีพวกเงินเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างครอบครัวหนูคือแบบไปทั้งหลังเลยอะไรเงี้ยค่ะเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหมดพอได้มีค่าใช้จ่ายมีอะไรเงี้ยเพราะเราต้องดำเนินชีวิตไปทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
การลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลในการดูแลประชาชนเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนกลไกของชุมชนในการฟื้นฟูตนเองเพื่อให้ชาวบ้านปางอุ๋งกลับมามีที่พักอาศัยที่มั่นคงและพร้อมเดินหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน